คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำนะครับ ยูฟ่า เก้าสามสามสาม สามารถเข้าสมัครได้จากทาง ไอ ดี ไลน์ หรือกดได้จากลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ จะมีข้อมูลเบื้องต้นให้เพื่อนๆกรอก ข้อมูลเบื้องต้นก็มีชื่อนามสกุล บัญชีธนาคารสำหรับฝากถอน หรือเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ True Wallet ในการสมัครนะครับ ก็แจ้งกับทางแอดมินได้เลย กรอกเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ถ้ามีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี User ผู้แนะนำมานะครับ ก็แจ้งกับทางแอดมิน เราจะมีโปรโมชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่แนะนำมานะครับ โอเค เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางแอดมินก็จะส่ง User แล้วก็ Password มาให้นะครับ เพื่อนๆก็นำ User Password อันนี้มาเข้าทางหน้าเว็บนะครับปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าทางหน้าเว็บ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูล User ไอ ดี User Password ปุ๊บ ก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้ามาก็จะมีเงื่อนไขและกติกาให้เพื่อนๆอ่านนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากอ่านก็เลื่อนอ่านลงได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีกฎกติกาเงื่อนไขของหน้าเว็บนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากอ่านก็กดยอมรับแล้วเข้าไปทางหน้าหลักได้เลยนะครับ เข้ามาทางหน้าหลักแล้วก็จะมีช่องทางให้เพื่อนๆเล่นมากมายนะครับ หน้าแรกก็จะมีการเดิมพันกีฬา ไฮโล ห้องป๊อกเด้ง ห้องเกมไพ่อื่นๆนะครับ แล้วก็ห้องสล็อตจากค่ายต่างๆนะครับ ห้องเกมบาคาร่า จากค่ายอื่น มวยไทย เกมสล็อต ไอ ที พี สล็อตนะครับ ให้เพื่อนๆดูแถบทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีช่องทางให้เพื่อนๆเลือกเล่นอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูช่องแรกก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นช่องทางการเดิมพันกีฬานะครับ บอลสเต็ป มวยไทย ไก่ชนนะครับ ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองก็จะเป็นช่องรวมห้องคาสิโนจากค่ายต่างๆนะครับ แล้วแต่เพื่อนชอบค่ายไหนนะครับ ก็ลองเลือกเล่นกันดูนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นห้องไหนเพื่อนๆก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ ลองมาดูช่องที่สามนะครับ จะเป็นช่องเกมสล็อตนะครับ ก็จะรวม สล็อตจากหลายๆค่ายนะครับ ง่ายๆคือรวมจากทุกค่ายเลยครับ เพื่อนๆสามารถเข้าจากช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบเล่นสล็อตค่ายไหนนะครับ ต่อมานะครับเป็น ไอ ที พี สล็อต นะครับ ก็รวม ไอ ที พี สล็อต จากทางหลายๆค่ายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเล่นนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ลองมาดูอันต่อมานะครับ อันต่อมาก็จะเป็นห้องไพ่นะครับ พอเข้าเพื่อนๆเข้ามาถึงก็จะมี ห้องไฮโล ห้องป๊อกเด้ง แบ็คแจ็ค บาคาร่านะครับ ลองมาดูอันที่หกนะครับผม อันที่หกก็จะเป็นห้องยิงปลาครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูนะครับผม ลองมาดูอันที่เจ็ดครับ ห้องอันที่เจ็ดก็จะเป็นห้องหวยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกแทงได้เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ลองมาดูอันที่แปดนะครับ อันที่แปดนี้ก็เป็นสาย e-sport นะครับ สำหรับเพื่อนที่ ชอบเล่นเกม ชอบดูนักแคสเกมนะครับ สามารถเล่นได้จากช่องทางนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบเกมนะครับ ลองมาดูอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นฟุตบอลจำลองนะครับ ฟุตบอลจำลองนี่ สามารถเล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ยูฟ่าเก้าสามสามสาม นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ หรือ กดจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ การสมัครเบื้องต้นก็ที่ผมบอกไปนะครับ สมัครง่ายครับ ช่องทางการเข้าเล่นนี่ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ผมมีเกมดีๆ แนะนำมาฝากนะครับ Fortune Mouse นะครับ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะครับ วันนี้ผมมาทุนมาที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เราจะเริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดี bet ที่ สี่สิบ เอ๊ะ เจ็ดสิบ นะครับ วอร์มวอร์มไปก่อนนะ วันนี้เอาแตกเท่าไหร่ดีถึงจะเลิกอะทุกคน อยู่กับเพจผมผมเน้นแตกหนักอยู่แล้วนะ ทุกคนก็รู้ว่าผมแตกหนักแน่นอนเพจผม มา bet เจ็ดสิบยาวๆเขาดิ จะแตกกันเท่าไหร่วันนี้ ไม่ต้องกลัวนะเกมนี้ แตกหนักแน่นอน มา อุ้ยโอ้โหเต็มจอเลยมาถึง โอ้โหรางวัลก้อนโต เย็ดแม่เท่าไหร่วะเนี่ยกี่เชื่อมวะเนี่ยหนึ่งสองสามเชื่อมอ่ะ โอ้โห สองพันสามพันยังไม่หยุดโอ้โหรางวัลเมกาไปยาวๆ โอ้โหยังไม่มีน้อยนะ โอ้โหสี่พัน รางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะครับ โอ้โห เจ็ดพันแล้วทีนี้เย็ดแม่ โอ้โห bet เจ็ดสิบแตกเจ็ดพันนะครับโอ้โหคูณเท่าไหร่วะเนี่ยคูณหนึ่งร้อยนะเจ็ดพันเก้าไปแล้วนะครับโอ้โหกำไรเน้นๆหกพันกว่าแล้วเอาไงดีทุกคน เลิกไม่เลิกผมไม่เลิกนะวันนี้ผมอยากแตกหมื่นให้ทุกคนดูเลยเงี้ยโอ้โหแม่งมาแน่ โอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเท่าไหร่วะเนี่ย พัน สี่นะครับทุกคนโอ้โหยับยับเลยว่ะเพิ่ม bet เลยอย่างเงี้ย บวกแน่นอนเพิ่ม bet เลยกำลังมารอบกำลังมาไป ไปต่อ bet ละร้อยดูดิแม่งจะแตกเท่าไหร่โอ้โหส้มหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน มา มาช่องผมอะรวยทุกคนอะบอกแล้วถ้ามากับช่องผมอะผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนแต่ต้องบอกเลยนะครับถ้ามาสมัครต้องบอกมาจากช่องผมด้วยนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนโอ้โหแจ็คพอตอีกแล้วอะไรมันจะดีขนาดนี้วะเนี่ยชั่วโมงนี้ รีบๆมาสมัครกันได้เลยนะครับอยู่ลิงก์ด้านล่างนะครับบอกมาจากช่องผมผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอน ดูดิจะได้อะไรกันได้อั่งเปานี่รู้เรื่องเลยโอ้โหได้ประทัดก็ไม่เป็นไรนะหนึ่งพันห้าร้อยบาทไปแล้วโอ้โหตอนนี้แตกหมื่นแล้วครับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแล้วนะทุกคนเอาไงเลิกไม่เลิก ไปต่ออีกสักหน่อยดีกว่าเผื่อรวยทุกคน มา โอ้โหแตกยับยับเลยแตกยับยับสามร้อยอีกแล้ว ฟอร์จูนเมาส์นี่แตกดีจริงๆนะครับอยู่ในค่าย พี จี นะอยากตามก็ตามผมมาได้เลยทุกคนผมแนะนำเกมเนี่ยผมแนะนำบ่อยมากเลยเพราะมันแตกง่ายไงทุกคนโอ้โหได้อั่งเปาอีกแล้วเท่าไหร่วันนี้หนึ่งพันบาท โอ้ยมีเหยียบสองหมื่นไหมวันนี้ทุกคนเอาไง โอ้โหใครอยากเลิกก็เลิกได้แล้วทุกคนแต่ผมยังนะไปต่อเลยโอ้โห ดูเด็กแตกตลอดทุกคนเป็นไงผมแนะนำเกมไหนอะแตกทุกเกมอะ บอกให้ตามผมมาทุกคนมาเกม พี จี เนี่ยแตกแตกแล้วรวยทุกคนอะ โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะได้อีกไหมโอ้โหได้อีกแล้วนะครับโอ้แจ็คพอตอีกแล้วดูดิจะได้อะไรอย่างงี้อั่งเปาอั่งเปานี่เลิกเลยนะทุกคนถ้าผมได้อั่งเปานี่ผมเลิกเลย หนึ่งหมื่นแล้วดูดิเราจะได้อะไรโอ้โหได้ประทัด ได้ประทัดเราก็เลิกนะทุกคนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเราทุนมาหนึ่งพันหกร้อยนะวันนี้เราบวกเก้าพันเก้าบาทนะ สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าบอกบอกมาจากช่องผมผมมีโปรโมชั่นดีให้นะครับขอบคุณครับ